บ มหาคูโบต้าพาจ๊วดนะครับมื้อนี้พบกันกับวันที่ 8 ต้อนรับลูกค้าบ้านจานทับใหญ่นะครับอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ มาเลือกรถ L5018 นะครับมื้อนี้เพิ่นนำรถ L34 นะครับรุ่นแรกมาตีเทิร์นนะครับ ครับ เปลี่ยนเป็นรุ่น L5018 นะครับ มื้อนี้เพิ่นก็ถือโอกาสฤกษ์สันวันดีนะครับ มา เลือกรถนะครับ อยู่ร้านอยู่ละยินดี วัยรุ่นพาจ๊วด
แกไปทัวได้ นั่งแกที่ดังไม่ติดไถหน้าจะเสียเลยเว้ย หน้าโดนแล้ว
ครับนี่วัยรุ่น คนขับนะครับ หยุดเรียนเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะครับนี่ มาคูโบต้านะครับครับหา ถูกใจแล้วนะครับ
เอาท้ายนี้เลยเนี่ย
ถูกใจแล้วถูกใจแล้วนะครับมักแล้วครับมักแล้วมักเลย
สตาร์ทมึงนี่บอก
เหยียบคาดน้ำครับเหยียบคาดน้ำ โอ้ขับเป็นทุกคนครับง่ายนะครับ เด็กขับได้ผู้ใหญ่ขับดีนะครับ ขับได้หอดแม่ชีอยู่วัดนะครับ <laughs> ลูกค้าแล้วนะครับ นี่คือนะครับ L34 นะครับคันที่ ลูกค้าเพิ่นจะนำไปตีเทิร์นนะครับคุณพี่รัตดานะครับ อยู่บ้านทับใหญ่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ คันนี้อุปกรณ์3ชิ้นนะครับผานใบมีดนะครับโรตารี่นะครับ โรตารี่เป็นของคูโบต้าตาสร้างนะครับนี่ สตาร์ทเพิ่นก็ว่าติดตึมทันทีนะครับรุ่นนี้ ตั้งแต่ออกยุคแรกๆนะครับ Made in Japan นะครับใบมีดน่าจะเป็นของ ที่เฟิร์ดนะครับ ตีเทิร์นประเมินราคากันอยู่ที่ราคา 200,000 นะครับ แต่ว่าทางลูกค้าเพิ่นก็ขอเพิ่มนะครับเป็น 220,000 ได้บ่นะครับ เมื่อต่อมาเราเฮาก็จัดให้นะครับ มหาคูโบต้าพาจ๊วดก็จัดให้นะครับ กินข้าวคำเดียวนะครับ มันบ่อิ่มนะครับ ของซื้อของขายมันก็ต่อรองกันธรรมดานะครับก็ราคาอยู่ที่ 220,000 บาทนะครับรถคันนี้ ครับเพิ่นไปตีเทิร์นรุ่น L50 นะครับ ซื้อเงินสดเติมเงินใส่นะครับผม ครับกำลังขูดเลขรถหมายเลขรถหมายเลขเครื่องนะครับ เพื่อประกอบการ เฮ็ดโปรเทรดอินนะครับให้กับลูกค้านะครับ กะสิ ส่งหายากนะครับหมุนยากในเลขรถก็อุลาอยู่ใต้ท้องรถผลครับ ทั้งได้หมุนทั้งได้มุดทั้งได้ส้นนะครับกว่าสิได้ นะครับ แต่ว่ารถของ พี่เพิ่นนะครับ ดูแลรักษารถนะครับ สภาพดีนะครับ ผู้เฒ่าใส่นะครับ ตั้งแต่ออกมาพุ่นนะครับนี่รถ 156 ชั่วโมงการทำงานนะครับ กับสภาพรถโอเคนะครับ กับราคา ลงท้ายโดยเลขเก้านะครับ ถือเลขเก้าครับเก้าหน้าเก้าหลังนะครับ ฤกษ์งามยามดีของลูกค้านะครับ เลิกเวลานะครับ เอารถเข้าบ้านนะครับ ลงท้ายโดย 15:49 นาทีนะครับ
ครับตามมานี่อยู่ประมาณเกือบ3-4
เก่ากับ เตรียมส่งมอบ คืนกับคูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญสาขาราศีสไลด์เฮานะครับ คันใหม่กับ มาส่งไว้อยู่บ้านอยู่เฮือนนะครับ อุปกรณ์3ชิ้นนะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอฝากติดตามนะครับให้กำลังใจนะครับกับมหาคูโบต้าพาตะลุยนะครับพาจ๊วด สวัสดีครับ